สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก โอ้ <laughs> ผมเป็นชาวไซย่า <laughs> วันนี้ เรามาคุยกันยามเย็นนะครับ5:30แล้วเนาะแดดยังไม่ไปอีกละคือเป็นกังวลเรื่องแดดมากเลยเพราะว่าสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแดดที่ร้อนจัดเนี่ยในช่วงนี้ทุกปีเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นผลดีนะคือเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นฝ้าหรือว่าเป็น โรคที่เกี่ยวกับอะไรนะ ผิวหนังหรืออะไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เยอะเนาะวันนี้ ก็ อยากจะมาแนะนำ นี่ยาน้ำระดมพล ก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องของพระเครื่องนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะระบายทุกๆ1เดือนนะครับ คือ เชื่อว่าเพื่อนสมาชิกสวด้วยกันเนี่ยคงจะรู้จักตำนานของระดมพลเนาะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยระดมพลนี่จะขวดใหญ่ขวดเท่ากับขวด กลมของแม่โขงใช่ไหมต่อมาเนี่ยเขามีการพัฒนาปรับแพ็กเกจของระดมพลให้เหลือแค่นี้ ก็เดือนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ถ่ายยาคือการถ่ายยาเนี่ยมันจะช่วยอะไรช่วยแก้กระษัยใช่ไหมครับแล้วก็แก้ปวดเมื่อย แก้น้ำเหลืองเสียนะฮะแล้วอะไรต่อมีอะไรสำหรับสตรีที่ฤดูไม่ปกติ แล้วก็เป็นยาระบาย คือ อายุเยอะแล้วอาหารการกินก็ต้องเลือกนะครับเลือกกินผักกินปลาให้เยอะเนาะแล้วที่สำคัญก็คือว่า อาหารที่มันพวกที่มีเศษ ไอกระดูกไก่อะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โห คือ บางทีเนาะมันอันตรายพอเคี้ยวเคี้ยวไปดังกรัก มันนั่นฟันแตกฟันหักขึ้นมา เสียสตังค์อีกอะต้องไปรักษาต้องไปทำฟัน อายุเยอะนี้ต้องระมัดระวังต้องบอกก่อนแต่ที่สำคัญวันนี้จะมา ระบายคือปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนธาตุหนัก เขาบอกว่าปกติให้ทานวันละ1ช้อนคาวนะถ้าธาตุหนักให้ทาน 4-5 ช้อนคาว ช้อนคาวคืออะไร1ช้อนโต๊ะใช่ไหม ก่อนนอนวันละ1ครั้งก็คือว่าเดี๋ยวเรามาไลฟ์เสร็จแล้วเราก็จะไปนอนวันนี้สิ่งที่จะทำให้ดูก็คือว่า มีใครเป็นแบบผมมั่งคือ ไอ้ 4-5 ช้อนเนี่ยมัน ไม่สะทกสะท้านอ่ะมันไม่ได้ล้างลำไส้ไม่ได้เรียกว่าอะไรถ่ายยา เพราะฉะนั้น เห็นไหมแพ็กเกจแบบใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ ฝาจุกแบบเนี้ยเหมือนซอสเลยใช่ไหมเราก็แกะนี่ออก คือ การกินยาระดมพลนี่หลายๆคนนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะดื่มยังไงใช่ไหมเราต้องเตรียมน้ำเปล่าไว้1แก้ว แล้วก็ นี่ เขย่าขวดก่อน หมดขวดน่ะบอกตรงๆว่าหมดขวด ใช่ไหม นี่ คือถ้าไม่หมดขวดเนี่ยมันอะไรอ่ะ มันไม่สามารถที่จะล้างลำไส้ได้ อ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะมาชมไลฟ์วันนี้ เชื่อฮะดื่มระดมพลกัน หมดแก้วนะ นะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าตาม คือพอดื่มน้ำเปล่าตามเนี่ยไอ ยาระดมพลที่เรานั้นดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะออกหวาน นะครับและทีนี้พอเราถ่ายไปเนี่ยแล้วถ่ายไม่หยุดน้ำมวนท้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ก็ต้องอาบน้ำ พอท่านอาบน้ำแล้วอาการของการมวนท้องที่อยากจะถ่ายมันก็จะหยุดลงหลังจากที่ วันนี้พอไลฟ์สดแล้วก็จะ นอน วันนี้ขอนอนเร็วสักวัน
กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ